ผมจะสำเร็จในงานออนไลน์ได้ยังไงเถ้าแก่ ในเมื่อผมยังไม่มีความสุขเลย ผมไม่มีผลลัพธ์ ผมไม่มียอดเงินในธุรกิจที่จะไปโชว์คนอื่น เหมือนที่คนอื่นเขาโชว์กัน นี่คือจุดตายของคนที่ไปทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าเพื่อนจะไปสมัครธุรกิจกับใครก็แล้วแต่ สิ่งที่เถ้าแก่สอนคนในทีมเถ้าแก่นะครับ หรือเพื่อนๆที่เถ้าแก่เนี่ยบอกเขาเสมอเลยนะครับ ก็คือคุณต้องมีความสุขจากข้างในก่อนใช่ไหม ถึงจะออกไปแบ่งปันไปช่วยเหลือผู้คนได้ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ครับกลับทำแบบนี้ เอาชีวิต เอาความรู้สึกของตัวเอง ไปผูกติดกับ เงิน ผลลัพธ์จะต้องเป็นเงิน จริงๆแล้วไม่ใช่คุณดูครับ คนหลายคนอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่อย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นเวลาเถ้าแก่นะครับ แก้ปัญหาผู้คนเนี่ยที่มีความท้อแท้หรือถดถอยเนี่ยแก้ยังไงก็คือ คุณจำวันแรกที่คุณได้เข้าไปทำงานธุรกิจออนไลน์ได้ไหม สมมุติว่าเถ้าแก่ทำดรอปริชเนี่ยแล้วมีคนเนี่ยมาทำกับเถ้าแก่เนี่ยพาเข้าไปทำเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ในโลกออนไลน์เนี่ยในคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ย มีใครเก่งตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปบ้าง คนส่วนใหญ่เข้าไปก็เหมือนเด็กน้อยครับผมไม่รู้เลยแต่งภาพยังไงตัดต่อภาพยังไงโพสต์ยังไงทำคอมเมนต์ยังไงทำคอนเทนต์ยังไง คุณก็เหมือนคนที่ศูนย์ศูนย์บาท แต่วันเนี้ยคุณเนี่ยทำและจนมีความรู้เข้าไปเรียนไปคลุกคลีอยู่ในกลุ่มหรือสิ่งแวดล้อมหรือผู้คนที่เขาทำออนไลน์กัน ในกลุ่มเนี่ยของเถ้าแก่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่สอนเรื่องทำธุรกิจออนไลน์กับดรอปริชเนี่ยเป็นทักษะการทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆ จนครบถ้วนกระบวนการเนี่ยแต่คุณอาจจะยังไม่สามารถสร้างเงินได้ เพราะยังไม่มีใครเชื่อถือคุณ แต่สิ่งที่คุณพลาดไปคือ คุณลืมไปว่าคุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วจากวันแรกที่คุณเข้าไปศูนย์เลเวลศูนย์จนวันนี้คุณเป็นเลเวลที่สามารถรู้ได้เยอะกว่าวันนั้นแล้ว นี่แหละครับคือความภาคภูมิใจของคุณ และวันนี้ถ้าคุณออกไปสอนผู้คน และทำให้ผู้คนสักคนหนึ่งเขามีชีวิตเปลี่ยนไปดีขึ้นตามคุณ หรือแซงหน้าคุณไปได้ นี่แหละครับผลลัพธ์ความสำเร็จของคุณแล้ว และเมื่อวันนั้นเกิดขึ้นจะมีคนถามคนต่อๆกันว่า ใครคืออาจารย์คุณ และวันนั้นแหละครับ คุณไงคืออาจารย์ของเขา เขาจะยินดีตามมาหาคุณและมาส่งเสริมคุณ และเรียนกับคุณ เขาจะพาเงินพาทองมาหาคุณนั่นเอง ถ้าชอบเถ้าแก่ อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์นะครับ และเลิกผูกติดความสำเร็จความสุขกับตัวเอง ที่เงินอย่างเดียวได้แล้ว คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คิด